สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนนะครับพี่ๆน้องๆในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมเป็นเลขเด่นตารางนะครับ สำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆในงวดที่แล้ว ผมไม่ได้เอา ไม่ได้ว่าไม่เอาคือหาแผ่นกระดาษนี้ไม่เจอนะครับว่าจะมาสรุปผล ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมไม่รู้เอาไว้ที่ไหนนะครับนะก็คือว่าลืมไว้ที่ไหนไม่รู้นะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็คือ ในงวดที่แล้วผมให้วิ่งรูดที่สามนะครับในโค้งสุดท้ายวิ่งรูดที่สามนะครับ ส่วนเลขตารางเลขตารางนี้มามาในศูนย์สามนะครับแล้วก็ ชุดรองชุดรองผมให้ไปที่สามศูนย์นะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆนะครับในงวดที่แล้วก็ต้องอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ตัวเด่นก็มาแต่ว่าจับคู่นี้ไม่มานะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับผมผมก็พยายามทำการบ้านให้ดีแล้วนะครับ สำหรับนะครับวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยเหมือนทุกๆครั้งนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับทางช่องนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับพี่ๆก็อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับผมจะจะทำ จะทำเหมือนว่า ชอบตัวเด่นแล้วก็จะจะรูดยาวนะครับก็เหมือนว่าชอบตัวไหนนะครับผมก็จะจะรูดยาวสี่คู่สี่คู่นะครับเดี๋ยวจะลองทำให้รับชมนะครับพี่ๆ ถ้าผิดถูกยังไงก็ติชมกันมาได้นะครับผม สำหรับนะครับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับผมให้ไปที่เลข เก้านะครับ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสี่แล้วก็ เลขสอง แล้วก็เลขสามนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเลขเก้าเลขสี่เลขสามเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองนะครับผมถ้าใครไม่ชอบนะครับที่ผมจับคู่ให้นะครับพี่ๆก็ลองลองจับคู่ในเลขเด่นตารางได้นะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับชุดสองตัวนะครับผมจะให้สองตัวก่อนนะครับก็คือนะครับ ในเลขชุดสองตัวเด่นผมจะให้ ผมจะให้ศูนย์กับสี่นะครับศูนย์กับสี่นะครับพี่ๆศูนย์นะครับก็จะมี ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า แล้วก็เด่นสี่ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม แล้วก็สี่ เก้านะครับพี่ๆส่วนในเด่นรองนะครับผมเด่นรองผมจะให้ไปที่หนึ่งนะครับพี่ๆผมจะให้ไปที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง เก้านะครับผม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้านะครับสลับชุดเด่นรองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็คืออย่างที่ผมบอก ก็ผมจะพยายามแก้แก้สูตรใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับปกติผมก็จะจับคู่สลับกันนะครับแต่ว่าคือผมจะรูดเลยศูนย์ก็ศูนย์ สี่ก็สี่ หนึ่งก็หนึ่งนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆนะครับผม สำหรับนะครับสำหรับสามตัว สามตัวก็จะมีนะครับผม สี่หนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สี่เก้า ก็สามชุดนะครับสลับ สามตัวนะครับผมสามชุดนะครับสลับในงวดนี้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ สองตัวผมให้ไปที่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่แล้วก็ ศูนย์ศูนย์นะครับ สี่หนึ่ง สี่เก้า ส่วนเด่นรองที่ผมชอบนะครับผมให้ไปที่ หนึ่งสอง หนึ่งสามกับหนึ่งศูนย์ก็ชอบนะครับ ผมให้ไปที่หนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆนะครับ สลับในชุดเด่นรองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆส่วนสามตัวที่ผมชอบนะครับ สามตัวที่ผมชอบผมให้ไปที่นี่เลยนะครับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับพี่ๆศูนย์หนึ่งสองนะครับสามตัวที่ผมชอบ ส่วน ในเลขบน ผมให้ไปที่ สี่ แล้วก็ศูนย์นะครับสี่แล้วก็ศูนย์ สำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับในโค้งสุดท้ายตัวเด่นวิ่งรูดที่ผมจะฟันให้นะครับสลับสายวิ่งสายรูดถ้าใครชอบนะครับผมให้ไปที่ เลขศูนย์นะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสลับเลขศูนย์นะครับถ้าใครชอบนะครับผม นะครับถ้าใครชอบนะครับวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับพี่ๆฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับหรือว่าถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็ฝากรับชมหนังขายยาด้วยนะครับสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือว่าพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่นิดนิตยาเนาะนิตยาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่นิตยาแล้วก็พี่ ผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเมื่อเช้านี้นะครับที่ส่งค่ากาแฟมาให้นะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆสองท่านนะครับผมที่ส่งค่ากาแฟมาให้นะครับผม สำหรับแนวทางแนวทางเลขธูปนะครับในคอมเมนต์ผมเห็นยังไม่ได้ตอบนะครับก็เห็นพี่ๆพี่ๆคอมเมนต์มานะครับบอกว่า ทำไมทำไมให้รอนานจังนะครับแนวทางเลขธูปนะครับก็ประมาณสิบเอ็ดนาทีนะครับพี่ๆก็ ก็ถือว่าไม่นานนะครับเพราะว่าผมก็ ก็เร่งความเร็วแล้วนะครับถ้าเกิดเต็มเต็มเต็มคลิปเต็มเต็มน่าจะประมาณ ประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ดนาทีนะครับสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับผมผมก็ทำไว้ให้สิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆถ้าท่านใดที่ว่าเวลานานนะครับเวลานานก็ถ้าไม่มีเวลานะครับหรือจะเลื่อนดูตัวเลขก็ได้ผมไม่ว่าอะไรนะครับแล้วแต่แล้วแต่ความ ความศรัทธานะครับหรือว่าเขาเรียกอะไรความศรัทธาแล้วก็ กำลังใจนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีกำลังใจก็เปิดทิ้งไว้นะครับรับชมหนังขายยาให้นะครับแล้วค่อยมากลับมาดูตัวเลขก็ได้นะครับผมไม่ว่าอะไรนะครับพี่ๆเนาะนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับงวดต่อไปเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ เวลาสั้นลงกว่านี้นะครับพี่ๆถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บางคลิปก็อาจจะสั้นบางคลิปก็อาจจะยาวนะครับเพราะว่าคลิปสั้นนะครับบางทีนะครับหนังคายาเขาก็เขาก็ไม่ฉายให้นะครับนะครับเขาก็ไม่ฉายให้นะครับแต่ถ้าคลิปยาวนะครับเราก็จะได้หนังดีๆนะครับเนาะหนังดีๆกับแอดนะครับผมก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี เข้าใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคอมเมนต์ติชมกันนะครับไม่ว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับผม